เราได้ถวายภาชนะหรือเครื่องบริโภคในพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ผู้อุดมแล้วย่อมได้เสวยอานิสงส์สามประการอันสมควรแก่กรรมของเราคือ เราย่อมได้ภาชนะทองคำภาชนะแก้วมณี ภาชนะแก้วผึกภาชนะแก้วทับทิมคำว่าภาชนะก็หมายถึงถวายถ้วยโถโอชามต่างๆที่เอามาใช้ใน งานพระพุทธศาสนา ภริยา ภริยาทาสชายหญิงพลช้างพลม้าพลรถพลเดินเท้าและหญิงมีวัดยำเกรงนายได้เครื่องบริโภคทุกเวลาวิชาในมนและอาคมเป็นอันมากย่อม ใคร่ครวญศิลปะทั้งปวงได้ใช้ทุกเวลา ได้ถวายถ้าเทียบปัจจุบันก็เรียกว่าได้ถวายถ้วยโถโอชามจานช้อนต่างๆเนี่ยอานิสงส์ก็คือจะทำให้ มีภาชนะทองคำหรือมี ถ้วยโถโอชามที่เป็นทองคำหรือเป็นแก้วผลึกหรือแก้วทับทิม ถ้าพูดถึงพวก คนรวยบางส่วนที่เขา อยู่กินด้วย ภาชนะทองคำอะไรต่างๆเหล่านี้เคยไปดู พิพิธภัณฑ์ของกษัตริย์ ฝรั่งเศสนะ โอ้โหในยุคนั้นเขาใช้ใช้อย่างนี้จริงๆเนาะ เขายังมีสาธิตหรือมีโชว์เอาไว้ที่ พิพิธภัณฑ์ลูฟร์เขาเนะ่ะ โหมใหญ่มากก็ไปดู วิธีการดำเนินชีวิตของกษัตริย์ในยุคก่อน เคยมี เศรษฐีท่านหนึ่งเหมือนกันนะ ท่านคันธเศรษฐีเนี่ยคันธเศรษฐี หลังจากที่ ปู่ย่าตายาย สะสมทรัพย์สมบัติไว้มาก พ่อ เสียชีวิตแล้วกษัตริย์ก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นเศรษฐีใหม่ เป็นคันธเศรษฐี ท่านคันธเศรษฐี พอได้เป็นกษัตริย์เอ่อพอได้เป็นเศรษฐีใหม่ ก็เรียกคนดูแลกองคลัง มาเปิดคลังสมบัติให้ดู โอ้โหคลังสมบัติมันเยอะไปหมดเลย ท่านก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไง ทำไมปู่ย่าตายายเราเนี่ยสะสมสมบัติไปเยอะแยะมากมายแต่ไม่มีใครเอาไปได้สักคนเลย โอ้ ใช้ตลอดชีวิตก็ไม่หมดอย่ากันนั่นเลย เราอยากจะใช้ให้สะสมคือใช้ทรัพย์สมบัติตามความรู้สึกของตนเอง ไม่ต้องเสียเวลามาทำมาหากินแล้ว ก็ให้คนจัดประลัมพิธีโอ้โหสร้างประลัมพิธี ที่ลานบ้านตัวเองนะอย่างอลังการเลย แล้ว ทำภาชนะต่างๆเหล่านี้ แก้วผึกทำด้วยทองคำทำอะไรต่างนี้นะ มื้อหนึ่งอาหารของเขา อย่างอาหารเช้าเนี่ยมื้อละแสนกหาปณะในยุคนั้น เช้าหนึ่งแสนแล้วก็เย็นหนึ่งแสน นะต่อมื้อนะ ไม่เคยอ่านดูไปค้นดูว่าแล้วอาหาร ในโลกมนุษย์ปัจจุบันเราเนี่ย อาหารอะไรที่ แพงที่สุด แพงที่สุดในโลก ก็ไม่น่าเชื่อว่าอาหารที่แพงที่สุดในโลกนี่คืออะไร <laughs> คือเห็ดนะ เห็ดขาว เขาบอกว่ามันอยู่แถว อิตาลี เป็นเห็ดที่หายาก มี มหาเศรษฐีจาก หมาเก๊าจากจีนมั้งไปประมูล ประมูลครั้งแรกเนี่ยประมาณ แปดล้านกว่า แล้วก็ประมูลครั้งที่สองนี่สิบเอ็ดล้านนะ โอ้เห็ดอะไรมันจะแพงขนาดนั้น เห็ดขาวก้อนเดียวสิบเอ็ดล้าน อืม แต่ถ้าเป็น อันดับสองที่แพงมาหน่อยก็น่าจะเป็น พวกช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ถ้วยละ แปดแสนห้า น่ามาแจกคนละคนละถ้วยนะ <laughs> จะกล้าทานกันไหม <laughs> โอ้มันมีเนาะในโลกมนุษย์นี้ อืม หรืออาหารบางชนิดเนี่ยก็ประมาณสี่แสน สามแสนอะไรมี แต่ที่แพงที่สุดที่เห็นเนี่ยในปัจจุบันนะก็ยังไม่แน่ใจว่ามันล่าสุดหรืออย่างที่คนดูในข้อมูลก็บอก เนี่ยเห็ดขาวที่ว่าเนี่ยของประเทศอิตาลีเนี่ย ประมาณสิบเอ็ดล้าน เอามาทำบุญดีกว่าเนอะสิบเอ็ดล้าน <laughs> เออ ก็นี้เนี่ยอย่างท่านทันทเศรษฐี ท่านอยากจะใช้เงินเพราะมันเยอะ ไม่รู้จะไปทำอะไรก็สร้างประลัมพิธีทำโอ้อาหารการกินมาอย่างดีแล้วทุกวันพระสิบห้าค่ำเนี่ย จะมีการ ประกาศป่าวร้องไปทั้งเมือง เพื่อให้คนมาดู มีการกินโชว์พิเศษอีกนะสิบห้าค่ำอ่ะโอ้โหจัดคอนเสิร์ต กินอาหารโชว์ ไม่ได้กินเจนะ เนี่ย ทำอย่างอลังการเลยโอ้ประชาชนในยุคนั้นก็ ไม่รู้จะทำอะไร นะพอถึงเวลาปั๊บก็พากันแห่มาดู คนจะเพลินน่ะนะดูเขาเล่นคอนเสิร์ตไป กินอาหารโชว์ไปแต่ตัวเองไม่ได้กินนะไปกินน้ำลายอย่างเดียวนะเออไปดูเขากิน เศรษฐีเนี่ยโชว์ความรวยในยุคนั้น มี หนุ่มบ้านนอกคนหนึ่ง หนุ่มบ้านนอกจน ก็มีอาชีพตัดฟืนขายขนเอาเกวียน ขนฟืน ขนฟืนมาขายในเมือง วันนั้นเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำพอดีเป็นเทศกาลที่ ท่านเศรษฐีคันธเศรษฐีเนี่ย ประกาศ ประกาศเพื่อให้ประชาชน ไปดูตนเองกินรับประทานอาหารคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะสิบห้าค่ำวันนี้จะกินอาหารประเภทไหนประเภทไหนก็โอ้โห ก็พากันไปดูทุกทุกทุกสิบห้าค่ำ ไปเจอไปพักกับเพื่อน สิบห้าค่ำวันนั้นเพื่อนก็แต่งตัวจะไปดูการกิน ของท่านเศรษฐีของสุขันของคันธเศรษฐี ก็ชวนไอ้หนุ่มบ้านนอกคนนี้ไป หนุ่มบ้านนอกคนนี้ก็ไปดูกับเขา พอไปเห็นนั่นเศรษฐีนี่กินนะ ไม่แน่ใจว่าคงประมูลเอาสิบเอ็ดล้านนั้นมาหรือเปล่าไม่รู้ คงจะเป็นอาหารอย่างชิ้นดีแหละ แค่ไปเห็นนั่นเศรษฐีนั้นตักเข้าปากนี่บอกโอ้ยใจมันจะขาดนะมันอยากกิน มันหิวมากใจจะขาดให้ได้ เออทำไมเนาะเราอยากจะกินกับเขาบ้าง หลังจากที่ท่านขันธเศรษฐี กินหรือว่ารับประทานเสร็จแล้ว หนุ่มบ้านนอกคนนั้นทนไม่ไหว ขอเข้าไปเจรจา บอกขอกินสักคำได้ไหม โอ้ไม่ได้กินตายแน่ๆขันธเศรษฐีก็บอกว่า จะต้องมีข้อต่อรองท่านจะมากินง่ายๆได้ยังไง ก็ยื่นข้อเสนอข้อต่อรองไปว่า ถ้าหากท่านอยากจะกินของเราจริงๆเนี่ยอยากรับประทานของเราจริงๆให้ท่านมา รับใช้เป็นคนงานของเราสามปีถึงจะให้กินหนึ่งมื้อ ก็คิดคำนวณเอาแล้วกันว่าถ้า โดยเฉลี่ยเงินเดือนเดือนละหมื่น นั่นแสดงว่าอาหารมื้อนั้นก็ประมาณสามแสนกว่า นะ ก็ให้สามปี สามปี หนุ่มบ้านนอกคนนั้นตัดสินใจเลย ทิ้งครอบครัวมาอยู่กับเศรษฐีท่านนี้ ทำงานทุกอย่างไม่ขาดตกบกพร่องโอ้โหทำทุกอย่างมุ่งมั่นอย่างเดียวเพื่อจะได้กินอาหารมื้อนั้นนะ เพื่อจะให้กินอาหารมื้อนั้น ทำความดีทำทำงานทุกอย่าง จนกระทั่งครบสามปีคันธเศรษฐีก็มีสัจจะ ไม่บิดพลิ้ว ก็สั่งคนทั้งบ้านจัดประลัมพิธีเหมือนที่ตนเองกินทุกอย่างเลยมีโอ้เขามีมหรสพมีการอาบน้ำล้างมือมีขั้นตอนนะ เอออย่างที่บอกภาชนะทุกอย่างที่ทำเนี่ยทำด้วยทองคำทำด้วยแก้วมณีทำด้วยแก้วผึกทำด้วยทับทิมอย่างดี เนี่ย ก็แต่งตัวให้มันอาบน้ำให้หนุ่มบ้านนอกคนนั้นอาบน้ำหนุ่มบ้านนอกคนนั้นก็ โอ้โห หลังจากที่เราทุ่มเทมาสามปีเต็มๆก็รู้สึกโอ้โหมันเป็นวันความสำเร็จของเขาอะ ก็ไปนั่ง ไปนั่งล้อมกำลังจะลงมือกิน กำลังจะลงมือรับประทาน มาแล้ว พระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นในญาณทัศนะ ออกจากนิโรธสมาบัติวันนี้เราจะไปโปรดใครดี โอ้เห็นว่า ท่านนี้เนี่ยนายภัตตพติกะเนี่ยชื่อท่านก็คือเป็นคนรับจ้างเพื่อ อาหาร จะเป็นคนที่มีศรัทธาและจะทำบุญและบุญนี้จะไปส่งผลเขา ท่านก็ไปเลย ท่านต้องตรวจดูก่อนนะ ตรวจดูก่อน ก็เหาะแวบจากภูเขาคันธมาศมายืนต่อหน้า ถามใจพวกเราดีว่าอาหารมื้อนี้ ทุ่มเทชีวิตมาสามปีเพื่อจะได้กิน มีพระมายืนบิณฑบาตข้างหน้าเนี่ย จะทำบุญหรือจะแท่งทำตามองไม่เห็น
งาน
<laughs> คือคนทั่วไปมันตัดสินใจยากมากนะ โอ้โห ทุ่มเทชีวิตมาสามปีเพื่ออาหารมื้อนี้แต่พระมายืนข้างหน้าเนี่ย บางคนก็บอกว่าจับลากออกไปอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ภัตตปฏิกะนี่ เกิด นึกถึงเห็นภาพตนเอง ย้อนว่าโอ้โหเรานี่ลำบากเหลือเกิน สามปีที่ผ่านมาเหนื่อยยากลำบากเพื่ออาหารมื้อนี้ คิดถึงวาสนาตัวเอง เรานี่จน เพราะเราไม่ทำทาน สอนตนเองได้ คนในยุคปัจจุบัน เวลายากจนจิตเกิดอุปสรรคปัญหาอะไรไม่ได้โทษตนเองไง ไม่ได้โทษบุญเก่าตนเองทำไม่ไม่ดีโทษดินฟ้าอากาศโทษหมอผีหมอดวงอะไรไปเรื่อย นะหมอดวงไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่ากันไป แต่นี่ท่านมีปัญญา จนทรัพย์สมบัติแต่ไม่จนปัญญา สอนตนเองได้ว่าการที่เราลำบากอย่างนี้เพราะเราไม่ทำบุญ อย่ากันนั้นเลย อาหารมื้อนี้สู้ชีวิตมาสามปีเพื่ออาหารมื้อนี้ นิมนต์พระคุณเจ้า นิมนต์พระคุณเจ้ารับบาตร นะพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เอาบาตรมา โอ้โหประชาชนที่มาลงกันนะฮือฮือฮานะ ฮือฮา บางคนก็ชื่นชมอนุโมทนา แต่ในตำรานั้นบอกไม่มีใครด่าสักคนนะ <laughs> เออถ้าคนปัจจุบันก็บอกบ้าไปแล้วอืม ทำงานสามปีเอาเงินเอา อาหารไปให้พระบางคนจะคิดอย่างนั้น แต่ว่ามีแต่คนฮือฮาชื่นชมอนุโมทนา พระปัจเจกพุทธเจ้าก็รู้ว่าเขาทุ่มเทชีวิตมาขนาดนั้น รับครึ่งเดียว พอท่านใส่ก็ไปครึ่งไปครึ่งหนึ่งเนี่ย ครึ่งจาน ก็ปิดบาตร บอกพอแค่นี้ แต่ภัตตปฏิในภัตตปฏิกะเนี่ยก็บอกว่า อย่าสงเคราะห์ข้าพเจ้าเพียงแค่ชาตินี้เลย สงเคราะห์ข้าพเจ้าในภพชาติต่อไปด้วยเถิด คือจะจะทำบุญหมดนะ ยอมสละอาหารมื้อนี้ที่ทุ่มเทชีวิต มาทั้งสามปี ถวายหมดเลย พระปัจเจกพุทธเจ้าเมื่อรับเสร็จแล้ว ท่านก็ให้พร ให้พรก็บทยะถาที่เราฟังกันทุกวันเวลาท่านมาถวายพระทหารพระท่านจะยะถาวาริวหานั่นแหละ คือบทพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็จะให้พรอย่างนั้น หลังจากนั้น ท่านก็อธิษฐานจิต ว่าด้วยอานิสงส์แห่งบุญที่ นายท่านนี้เนี่ยภัตตปฏิกะธรรมเนี่ย เวลาท่านเหาะไปภูเขาคันธมาศให้เห็นการถวายทานต่อไปอีก ท่านก็เลยเหาะแวบไปประชาชนก็เห็นนั่นเลยนะเห็นเหาะไปกับตา แล้วก็เห็นภาพท่านไปถึงภูเขาคันธมาศแล้วถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าที่นั่นอีกประมาณห้าร้อยองค์ มันเป็นอานิสงส์บุญที่อัศจรรย์ตรงที่ว่า เออ ข้าวจานเดียว ฉันกันห้าร้อยรูปนะ อืม เราจะไปคิดเหมือนปุถุชนนะโอ้มันจะฉันกันยังไงนะองค์ละเม็ดหรือเปล่า <laughs> แต่ว่า ด้วยกำลังบุญของท่านนะด้วยกำลังฤทธิ์ของท่านก็สามารถทำให้ หนึ่งจานเนี่ย ฉันกันได้เป็นห้าร้อยรูป หลังจากที่ ประชาชนแล้วก็นายภัตตปฏิกะเห็นอย่างนั้นก็เกิดความปลื้ม ปลื้มมากพากันแซ่ซองสาธุการอนุโมทนาประชาชนโดยส่วนใหญ่ก็ชื่นชมอนุโมทนา โอ้ยอื้ออึงกันไปหมดเลย นาย ท่าน คันธเศรษฐี ได้ยินเสียงอื้ออึงก็ลงมาดู เกิดอะไรขึ้น เกิดการผิดพลาดอะไรหรือเปล่า มาลงมาก็รู้ข่าวว่าอ้าว ภัตตปฏิกะ ตัดสินใจถวาย แต่พื้นฐานท่านก็เป็นคนใจบุญนะแต่มันยังไม่รู้จักวิธีการทำบุญที่ถูกต้องท่านเลยเอาทรัพย์สมบัติไปใช้กินอย่างนั้น คันธเศรษฐีก็เลยเรียกเข้ามา ก็บอกว่าเนี่ย จะบูชาธรรมหนึ่งแสน หนึ่งแสนคำปนะ แต่ขอแบ่งส่วนบุญหน่อยได้ไหม พระตาปฏิกาก็บอกได้ท่านอนุโมทนาส่วนบุญไป ก็ชื่นชมอนุโมทนาส่วนบุญแล้วก็ยกสถานะขึ้นมา และแบ่งทรัพย์สมบัติให้เลย เออจากคนรับใช้ขึ้นมาเป็นสถานะที่เป็นเพื่อน ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดไปจนถึงกษัตริย์กษัตริย์ก็เรียกตัวเข้าเฝ้าแล้วก็ให้ทรัพย์สมบัติ แล้วก็สถาปนาขึ้นมาเป็นเศรษฐีอีกท่านหนึ่งเลยนะ ทั้งสองท่านเนี่ยก็พากันทำบุญเป็นเพื่อนกันจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของชีวิต พระตาปฏิกะเองในภพชาติปัจจุบัน ก็เวียนว่ายตายเกิดจนกระทั่ง ในชาติปัจจุบันนี้กลับมาเกิด ในท้องของ อุปถากของพระสารีบุตร ด้วยการที่สั่งสมบุญมาโดยตลอดเนี่ย พอ ลูกอยู่ในท้อง เวลาแม่แพ้ท้องเนี่ยอยากจะกินอะไร คือแม่บางคนแพ้ท้องอยากจะกินของเปรี้ยวเนาะ บางคนแพ้ท้องอยากจะกินของขม บางคนแพ้ท้องอยากจะกินของหวานนะ แต่บางคนแพ้ท้องอยากจะกินลาบเลือดมันก็มี เออมันแล้วแต่ว่าลูกเนี่ยมันมีมันมีบุญญกรรมส่งผลซึ่งกันและกัน ถ้าเราไปตามฟัง ฝันในฝันเนี่ยก็จะเห็นเออมันมีผลเนาะเพราะบางคนพอลูกเข้าในท้องปุ๊บอยากจะกินอะไรอยากจะกินยาหม่อง <laughs> เออมันก็มีบางคนอยากจะดมน้ำมันก๊าซอย่างเงี้ย เออหรือบางคนอยากจะกิน เอ่ออะไรแตงโม บางคนอยากจะกิน สับปะรด นะเคยจำได้ฝันในฝัน ที่บอกว่าเอ๊ะต้องได้กินสับปะรดถึงหายแพ้ท้อง เขาเลยถามว่าเออแล้ว ทำไมถึงอยากกินสับปะรดแล้วมันหายแล้วได้กินแล้วมันหาย อ๋อก็บอกว่าในสองท่านเนี้ยเคยเป็นพ่อเป็นแม่ลูกกันมาในชาติในอดีตชาติและเป็นเจ้าของสวนสับปะรด อืมก็ใจบุญนะ พระเดินมาก็ถวายสับปะรดถวายสับปะรดถวายสับปะรดอืม ทุกวัน คราวนี้บุญนั้นก็ส่งผลว่าพอมาชาติปัจจุบันแม้มาเกิดเป็นแม่ลูกกันอีก มันก็เลยได้กินสับปะรดจึงหายแพ้ท้อง <laughs> อืมแปลกดี นั้นถ้าใครอยากจะกินอะไรก็ถวายสิ่งนั้นเอาไว้ก่อนนะอืม ถวายไอศครีมเอาไว้หรือว่าช็อกโกแลตไอ้คำถ้วยละแปดแสนห้าหรือ <laughs> ก็ แต่ว่า พระตถปติกะพอมาเกิดในท้องอุปถากของท่านพระสารีบุตรเนี่ยอยากจะกินน้ำล้างบาตร อยากจะห่มผ้าจีวร ก็เลยต้องไปหาผ้า คล้ายๆผ้าจีวรเนี่ยถ้าปัจจุบันก็ควรจะเป็นเหมือนผ้ามุ้ง เอาไปย้อมสีคล้ายๆสีเหมือนพระ แล้วก็เอาไปห่ม แล้วนิมนต์พระมาขบฉันภัตตาหารนิมนต์พระสารีบุตรแล้วก็พระภิกษุสงฆ์มาถวายภัตตาหารที่บ้าน แล้วตนเองก็ไปอยู่ท้ายๆนั่นแหละ ถึงเวลาพระฉันเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ได้ฉันอาหารก้นบาตรได้ฉันน้ำล้างบาตร อืมได้เอาผ้ามาคลุมเหมือนจีวรถึงจะหายแพ้ท้อง เออ นี่ลูกมีบุญมาเกิดเนาะ ลูกมีบุญมาเกิด หลังจากที่ลูกเกิดมาได้เจ็ดขวบก็ได้บวชนะนี่คือเป็นอดีตชาติของสุขสามเณรนั่นเนี่ย ดูดิใจจิตใจท่านยิ่งใหญ่ อันนี้ก็กล่าวถึงว่า บุญที่ได้ถวายภาชนะ นะอย่างที่บอกถ้วยโถโอชามต่างๆเอาไว้ใช้สำหรับงานพระศาสนา ก็จะเป็นการส่งผลทำให้ได้ภาชนะทองคำภาชนะแก้วมณีภาชนะแก้วผึกภาชนะแก้วทับทิมนี่ อันนี้ก็เป็นตัวเชื่อมโยงกันของท่านปิลินทวัชชะ